และหัวข้อในการทำนายดวงชะตาการงานในวันนี้ คือควรไปต่อกับงานเดิม หรือให้โอกาสตัวเองได้ลองเปลี่ยนไปทำงานอะไรใหม่ๆไพ่ใบแรกนะคะ เป้าหมายของเจ้าชะตาคุณได้คำพิพากษา เป้าหมายของเจ้าชะตานั่นคือการชั่งน้ำหนัก ดูข้อดีข้อเสียของการงานที่ตัวเองทำอยู่ในตอนนี้ อะไรดีว่าไปตามดี อะไรแย่ว่าไปตามแย่ เป็นการมองหาเหตุผลที่แท้จริงเพื่อใช้รองรับการกระทำต่อไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถึงเวลาที่จะต้องจัดการกับตัวเองเสียใหม่ refresh ตัวเองใหม่ด้วยการหาข้อยุติของเรื่องที่คาราคาซังอยู่ในใจคุณตอนนี้นี่เองสำหรับข้อดีในทางเลือกแรกนะคะ คุณได้ไพ่ราชาถ้วย คือมิตรภาพในที่ทำงานเดิมนั่นเองค่ะ คุณอาจเป็นที่รักของผู้ร่วมงานนะคะ เป็นคนที่สามารถเป็นที่พึ่งและให้คำปรึกษาใดๆได้ดี ถ้ามองในแง่ของบุคคลภายนอกองค์กร คุณอาจเป็นที่ชื่นชอบและชื่นชมของลูกค้า หรือเป็นที่ไว้ใจของดีลเลอร์ทั้งหลายที่มีการติดต่อด้วย ส่วนข้อดีในทางเลือกที่2นะคะ คุณได้ดวงอาทิตย์ การที่ให้โอกาสตัวเองได้ลองเปลี่ยนไปทำงานอะไรใหม่ๆ นั่นคือโอกาสทองที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความรุ่งเรือง การเติบโตในสายงานและความก้าวหน้าของคุณจะบังเกิดขึ้น คุณจะได้พบเจอกับอะไรใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากกว่าเดิม ได้ทำอะไรที่เข้ามือเป็นสิ่งที่คุณถนัด และต้องการอยากจะทำโดยแท้จริง สำหรับข้อเสียของการไปต่อในงานเดิมก็หนีไม่พ้นเรื่องของอารมณ์และความอ่อนไหวค่ะ หลายครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง กลับบ้านมาก็แอบมีร้องไห้ เพราะบางครั้งก็รับอะไรที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ไหว การทำงานมันควรจะดูกันที่ผลงาน ไม่ใช่ดูว่าใครเอาใจใครได้มากกว่ากัน ซึ่งมันก็ไม่ใช่แนวคิดของคนทำงานรุ่นใหม่เลย ส่วนข้อเสียของการให้โอกาสตัวเองได้ลองเปลี่ยนไปทำงานอะไรใหม่ๆ คุณได้ไพ่จักรพรรดินี การเริ่มต้นใหม่อาจต้องแลกกับความมั่นคงทางด้านการเงิน ความสุขสบายของคุณอาจหายไปบ้าง เพราะการเริ่มทำอะไรใหม่ๆ สิ่งที่ตามมาคือความเครียดนั่นเอง คุณต้องพิสูจน์ตัวเองใหม่อีกครั้ง แสดงศักยภาพให้คนอื่นเห็นอีกครั้งว่าคุณมีดีมากแค่ไหน มาถึงไพ่ใบสุดท้าย นั่นคือผลลัพธ์ของการทำนาย คุณได้ไพ่นักมายากล ไม่ว่าจะเลือกทางใด สิ่งที่คุณควรปฏิบัติจริงๆคือ การพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนตัวเองให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในหลายๆแบบ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ระยะนี้นะคะ ถ้าคุณพอจะมีเวลาว่าง ก็ลองหาคอร์สฝึกอบรมพัฒนาตัวเองบ้างก็จะดีมากนะคะ เรื่องของภาษาและการสื่อสารก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเหมือนกัน ถ้าไม่มีเวลาไปลงคอร์สอบรม หรือลงคอร์สเรียนเสริม เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก้าวไปไกลแล้วนะคะ เรามีช่องทางในการศึกษาผ่านระบบออนไลน์เยอะแยะมากมาย ทั้งใน TikTok YouTube Facebook ซึ่งนอกจากจะให้ความบันเทิงแก่คุณแล้ว ในนั้นยังมีคลังความรู้เอาไว้คุณศึกษาพัฒนาตัวเองอีกด้วย มีอาจารย์หลายท่านนะคะ ที่ออกมาทำคลิปสอนเทคนิคอะไรต่างๆที่น่าสนใจ มีหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกสรร ลองเอาสิ่งนี้ไปเป็นอีกข้อหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของคุณก็ได้นะคะ